สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สามศูนย์ สามศูนย์ รางวัลเลขห้าตัวล่างเลขที่ออก หกสี่แปดสามศูนย์ หกสี่แปดสามศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ห้าสาม ห้าสาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เก้าห้าสาม เก้าห้าสาม รางวัลเลขห้าตัวบนเลขที่ออก สองเก้าเก้าห้าสาม สองเก้าเก้าห้าสาม นี่ก็เป็นผลออกมันหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในนะจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า